มา ตะวันทองมา
เฮ้ยโมเดิร์นวะ
ไม่เอาโมเดิร์นได้ไหม
มันเอาอะไรวะเอ้ยนี่เอาเนี่ยคอบอลเลยจัดโคตรคอเลย
อุ้ย เฮ้ย
ล้าง
อ้าว
power pen power pen power pen
ไป ไปโนฟิลแล้ว
เพราะเพนนะ
โอ้โห
โอ้มันโนฟิลหมดเลยอะ
ไปตะโนฟิล
เออล้างเลย
ได้ล้างโลกเอ้ยไม่มีแล้วในโควอลไม่มีแล้วล้างโลกอะ
แอมออมหนึ่งยิด
เอานี่ยังเอาไปกินอยู่
ออมหนึ่งยิด
เฮ้ย
แกจะ
แอมเอาโอ้ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่โอ้ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่
เอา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 
แกจะเหลือ
โอ้
พอดี
แกจะเหลืออะไรมาร์ค
โอ้ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่โอ้สุดยอด
จะเหลืออะไร
อีกห้าร้อยปีแก
เหลือ
ฮะ
แกจะเหลืออะไร
ตระกูลเฟมบอยห้าร้อยคน
ฮะ
ไปบอยห้าล้านคน
แกจะเหลืออะไรมาร์ค
เออขี้แตก
เฮ้ย
อีกห้าร้อยปี เหลือเหลือพ่อพ่อ
เดี๋ยวพ่อไงผมยังมีพ่ออยู่
แกบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้มาร์ค
<laughs>
เมข้างหลัง
เฮ้ยมันกลายเป็นสัตว์สัตว์ไปเลยอะ
เอ พี เอช อี
ต้องกูกิมไหมอ่ะโอ้ยโอ้ย
โดนเอลโดนเอลด้าไม่ให้แตะ
ไม่ให้แตะ
ไม่ให้แตะ
ลูกลูกน้องพี่แกแม่งมีแต่ไอ้นี่คนบ้าๆ
มีแต่กูเนอร์ไอ้ยกเว้นไอ้บายบายบายไม่บ้า
ไอ้บายไม่บ้า
คนปกติอะ
แต่
กำลังข้างในกำลังมันเลย
แต่แต่คือพออยู่กับพวกอยู่กับพวกเดียวกันแม่งก็เริ่มแล้ว
มันยังมันยังทำตัวเป็นอันนี้อันนี้อยู่ Emperor Children แบบดั้งเดิมอยู่
กูเห็นไอ้เนี่ยอะไรอะ Son of Phoenix อะ
ไอ้อันนั้นอันนั้นฝั่งภักดีไอ้เหี้ย
ใจฟังพักดีแต่แต่กินซีดแม่ง
เฮ้ยมีคนกำลังยิงอะไรอย่างอยู่เลยอะ
โอ้ฉัน
เออไปดูดิด
โอ้ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่โอ้ยฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่
ู โอ้ย พี่กาว
เมย์จะยิง
ไม่เป็นไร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 
อ่าโอ้ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่โอ้ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่
แหวนพวกปืนมันเสียแหวนพวกปืนมันเสีย
กำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลยไม่เห็นไม่เห็นยิงเข้าเลย
ฮะ
ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่โอ้
กูยิงทำลายแหวนป้อมปืนเนี่ยไม่ให้มันหันมา
โคตรดี
แบบนี้ไอ้เศษขยะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ กำลังมองหาอยู่มันมันมันอาจจะเป็นตัวขาววิ่งมาได้อะ
ก็ดีไอเดรัจฉาน
ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่โอ้
มีมีแคชเชียร์อยู่ในนี่ด้วย
เอ้ยนั่งทำอะไรอยู่อะ
ในปั๊มเนี่ย
ไอ้เหี้ยน่ะ
เอ้ยหวัดดีเจผม
อืมตัวแตก
ไอเดรัจฉาน
เอ้าจุดซีจุดซีโดนจุดซีโดน
เออว่ะ
โอเค
เอก็โดนตีก็โดนโอ้โหหมดแล้ว
ไปซีไปซีไปซี
โอ้
ลองเนี้ย
ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่
ไปซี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 
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าขวาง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  <laughs>
โอ้ยยิงหัวเลยอ๋อเพื่อนเรา ไปเอก็ได้วะมา หยามหน้าฐานมันเลย
เฮ้ยเอาเรา
เอ้ยไม่ยิงกันเองไม่ยิงกันเองเลย
ไม่ยิงเองเนี่ย
เบคอนเบคอนเบคอนเนี่ย
เบกูน
ไปจำได้เลยนะคันนี้โดนเบคอนมัมตูดเนี่ยตอนนั้นคือแบบกูอะไร
ไม่ที่อะไรตอนนั้น
อะไร อีดอก
I am กูนไม่ใช่ I am กูน
I am กูน
อุ้ย
โอ้
งง
จ้าสินะเอ้ยโอ้โห ไอ้เราเคี้ยนั่นเลยสัตว์
<laughs> พี่จ๋า
อ่ามีเซ็ก yeah
เฮ้ยทุกคนโปรดเบาเสียงกูด้วยนะกูชอบเปิดซาบอร์ดเนี่ยไม่รู้จะเปิดตอนไหน
ฮ่าฮ่า
ไอ้ขวา
โอ้ยเราเปิดเรามันรู้ทั้งพางแล้วไปแล้ว โอ้ยไปแล้วโอ้ยกูเนี่ยโอ้โอ้ฉันกำลังเอานี่อยู่เรานี่อยู่
คือว่าเออ
เอาข้างป้อมล้างกระสุนเสียหาย
ลบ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 
ตามไปตามไป
โอเคเดี๋ยวเอาแมงข้างหลังเลย
มูมะนาว
ไปเลยไปเลย
มันต้องมีอะไรเสียบ้างล่ะ ยิงโดนหลายอย่างเลยเมื่อกี้
ไม่มีคนวะไม่มีนะ
ฉันกำลังออมนิ่งอิดอยู่โอ้ฉันกำลัง
จะเราดิ้งกับมันอยู่
โอ้เชือกกำลังเวอร์จูลิ่งมันอยู่โอ้เชือกกำลังเวอร์จูลิ่งมันอยู่
เฮ้ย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 
อ๋อ กูนอก
กูน็อกกูน็อกกูหลับ
ไอ้ไอ้รถรถแผ่น
ที่ที่เป็นที่
กูหลับกูหลับ
ไอ้ตังสลับไอ้ตังสลับ
โอเคโอเค
สลับกู
เอาสลับดิ
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
กูจะคุยแล้วลงไปดิไอ้เหี้ยเอา
โอ้น็อกเลยอ่ะเดี๋ยวกูจัดการเองเดี๋ยวกูจัดการเองกูอยู่เหลืออยู่เหลืออยู่
ตังสลับกู
ไอ้เหี้ยไม่กดนั่งไอ้กูแต่พอกูจะกดกระเด้งออกมาจากรถจากเบาะแม่งเปิดเปิดปั๊บแล้วบินได้ไอ้เหี้ย
เอาทำไมกู
เฮ้ยเราไม่ได้
มันได้
เฮ้ยทำไมกูสลับไม่ได้ทำไมกูสลับไม่ได้
อู้ เออมันสลับไปได้วะ
โดนดาโคเนี่ย
เรียบร้อยหลับเลย
ไอ้หรือว่าเรายังไม่ได้เข้าคอร์วะพี่เต้ไม่ตั้งสคอร์ไว้แต่ว่าไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้า
เออยังไม่ได้สร้างเลยเดี๋ยวกูสร้างก่อน คุณ
นี
ง่วง่
เกียร์มากเลยเมื่อคืนพี่เต้มันพากูไป
เดี๋ยวเอ๊ะรถบ้าน
นอน
ลงนา
<laughs> เอาคันนี้จริงดิ
ฟาร์มเฮาส์
รถประกิต
รถฟาร์มเฮาส์เนี่ย
รถประกิตเลย
มีช้าไหม
แล้วโหลดคอมพิวเตอร์ทางไหนวะ
เดี๋ยวหาเก้าอี้กัน
เอ้ยไอ
มีแต่ที่โรเตอร์
ไอแปะยิ้มนี่มาอะไรเนี่ย
นี่ไง
อะไรคอม
นี่ครับคอมมานเดอร์นี่ข้างข้างข้างกูคอมมานเดอร์
ข้างหน้าพี่อะ
โอเคได้ละ
โอ้ยระเบิดทำลายล้างร้อยแปดสิบมม
เหี้ยฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์
ร้อยแปดสิบสาม
ระเบิดทำลายล้างโลกแบบ
เอาหอมคุณยามเช้าไอ้เหี้ย
ใครเปิดไว้ว่าข้างหลัง
เชี่ย ดูแม่งเบนรอด
อืม
นายต้องมีชื่อเรียก ชื่อเรียกอะไรดีวะแมชชีน
แมชชีนโอ
แกคือแมช้ชีน
ไอสายข้ามไม่ได้
ไอ้ชิน มันชิน
โคตรกาก
รถมันใหญ่ทำใจ
รับจากที่แกคือ machine
เออเออแรงบินแรงบินโอ้โหเครื่องยนต์อังกฤษสุดยอด
รถชิ้น
รถประกิตเฮ้ยนั่น
เฮ้ย
ข้างหน้า
นั่นเป็นใครอ่ะมาดิเฮ้ยลอยดึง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 
เฮ้ยเอาเลย
โอ้โล
เฮ้ย
รถถังไม่พังแค่หลับเอ้ยแค่ตายใช่ไหมคนอ่ะไปพังละ
ดูลงก็ทำลงก็ทำเลยทำทำ
พังเลยกระสุนทุกคุกนี่กระสุนทุกคุก
โอ้
หนีเลยโอ
อ้วก้หลับกูหลับ
เฮ้ยหลายตัวหลายตัว
กูหลับกูหลับ
เออ รถเราตีโคตรโดดเด่นเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวถามกู ถามกูไปเลยเรียบร้อย
กูหลับ
ดับไฟก่อนดับไฟก่อนดับไฟไว้นึงปิดปิดฝาปิดไฟปิดไฟเอ้ยโอ้ยกูหลบเลย
หลายตัว ว้า
โอ้ยฉันโอ้โอ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายโอ้
โอ้โอ้ วันนั้นเราได้เวลานี่แหละ
เซนจูเลียนดีกว่า
ไอ้ทำไมอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมีลูก เอ มีลูก เอ พี ซี อาร์ แล้วว่ะ ไม่เนี่ยคอมแมน
เข้ามาเลย
เนี่ยคอมแมน ลองลองปิดฝาเปิดใหม่อะปิดฝาเปิดใหม่
แมน เออโอเค
เอ้ยถ้าไม่มีคนชวนนั่งก็ไปเล่นเกมอื่น
ฮีทหรือ เอ พี ดี เอส
เอ เอ พี ซี อาร์
นี่ใครวะเนี่ยไม่ไม่
แล้วมันโดนยิงอยู่น่ะ
โอ้ย กลัวกลัวอันนี้พวก
นั่นไป นั่นไงเจอแล้ว
ดึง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 
ยิงมาหน่อย
โอ้ย
เราอยู่ในฐานแล้วยิง
เออเนี่ยไอเนี่ยจุดห้าศูนย์ยิงเข้าเว้ยจ่าเลยเออมันเชื่อเราออมนี่อิดอยู่ออมนี่
object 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 นี่เป็นไงล่ะ
ออมนี่
อีกนัดนึงไฟลุก object ไฟลุก
โหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว
เจอคันตูม
ตายตาย
ไม่เข้าเว้ยเอาไหม โอ้ยโอ้ยเรียงกันเต็มเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยนั่นมันลูเสียโต
ไม่เอา
สามคันเลยสามคันเลยมุมยังสวยอ่ะ
เรียบร้อย อีบาวาทุเกตา เดไปก่อน
ลูกกระดา
รอรอคือไม่ใช่เหรอเอาเดี๋ยวต้องผมเลย
จำดิมกอ ลูกกระดา
พวกแก กระโดดคนละเบอร์
กระดูกคนละบ้า
ขนาดเป็นท่าชั้นเดี๋ยวฉันยังไม่เอาเลย
ไฟลุก มาเจาะใต้ท้อง
เอ้ย
มันนั่นมาก
กระสุนสะท้อนว่ะ โอ้ดูแกสิเมลซอง
เออ Get out kiddo
น่ารักจังเลย
เออ
โอ้โห โคแอนสตอม
ดูแก สิน่ารักจังเลย
Get out kiddo Get out kiddo
อย่าพึ่งกูยังไม่ต้อนรับโว้ย
ไอ้ยมึงเป็นเฮียอะไรมึงวะ ยิงอีกเออเอาที่สบายใจเลย
Get out kiddo
เหมือนเหมือนเพื่อนมันบอกว่าเอ้ยกูอยู่รถคันนี้ไม่ใช่รถคันนั้นอะไรเงี้ย
Get out kiddo
โหลดแล้วโหลดแล้ว
เข้า fuel tank รถรถนั้นรถล้างแล้วเว้ยพวกนั้นอะไอ้สองคันนั้นรถล้างแล้ว
เอ๊ะ
เอาบังอีกเอา
มา
ฮะ
เอาขวางอีกควาย <laughs> แต่ยังโดนอยู่
ไป
ไอ้มึงวะ
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นที่เลย
เรียบร้อยโหลดแล้ว
เนี่ยมึงรู้จักนิยามคำว่าคนโง่ไหมเนี่ยแหละ
ไอ้ใครมันยิงอะไรนักหนาวะ
ไปจุด จุดสี่ก็เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้รถเกียร์น่ะ เอ็ม หนึ่งสองเนี่ย
ไอ้ควาย
ไม่ขี่อ้อมหลังไปเลยไอ้แม่งขี่ตัดหน้าไอ้ มึงคิดว่าจะโดนอะไร
มึงรู้จักนิยามคำว่าคนโง่ไหมล่ะ นี่แหละไอ้เฮียนี่แหละเราบอก
มึงมีปัญญาแค่ซื้อคอมไหมเนี่ยเฮียไม่ได้เอาสมองมาด้วยเนี่ย
ขี่ ขี่ขี่รถตัดปากกระบอกปืนรถถังมึงคิดว่ามันจะโดนอะไรล่ะไอ้เหี้ยแล้วก็ทำมาเป็นไม่พอใจ
เออ
ลงเลยไม่ได้ครับ
มึงเพราะกูยิงโดนมัน
ไอ้เหี้ยมึงมีสมองไหมมึงพกสมองมาเล่นเกมเนี่ยหรือแบบแค่ปัญญาซื้อวะ
นี่แค่มีแค่มีแค่ปัญญาซื้อเนี่ยคอมพิวเตอร์ที่ฝรั่งไม่ถูก
กูว่ามัน มันไม่น่าจะมีให้ซื้อ
เฮ้ยข้างหลังอ๋อเพื่อนเรา
มันพ่อแม่ซื้อให้
เฮ้ยมาโดนด้วย
อ๋อไอ้คันเก่าคันเก่า
โอเค
พ่อแม่ซื้อให้ดูจากตรงแล้ว
เป็นรอยหมาดีกว่า
<laughs> ไอ้มาร์ค
หมาอีสาน
เรื่องเพื่อนเห็นด้วย
ไอ้มาร์คเล่นไอ้ไอ้มาร์คเล่น
ไอ้นะไอ้
Free Fire
เอ เอส ยู ดีกว่า
ไหนอ๋อ
เอ เอ
ไอ้ตัว
ไอ้นั่นไอ้แค
ส ยู ห้าเจ็ด
Executor
รี่ได้นะ
ที่มันเออที่มัน parry ได้เห็นมัน parry แล้วแม่งโคตรเท่เลย
ยิงกันหน่อยเอ เอสยูห้า
เดี๋ยวกูเห็นแต่กูเห็นอย่างหนึ่งไงเหี้ยแม่งจะดูนม
เออเล่นสายเวทเพราะไอ้ดูนม
ต่อเวท โคตรเหี้ยเลย ช่วยกันก่อนว้าว
โอ้ ยมันก่อนตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยโดนเจาะด้านหน้าเลยเหี้ย
แต้มสามพันแล้วมา ขอรถคอมโพสิตดิ
ไม่ใช่กูมีสี่พันอ่ะได้หรอ
โอ
นี้่ซูเปอร์ เอ็ม หกสิบ
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึง
เฮ้ยเด็กเบี้ยวอย่าพึ่งโอ้
ชอบชอบ
เกียร์อา
ชอบ
เกียร์อาราเฮีย
นั่นแหละคำนิยามของคำว่าคนโง่อะ ไม่ขอเลยอะไม่ไม่ไม่ขอเลย
อ้าวอย่างนี้ก็ get out
ดู
Get out
get out get out get out
Get out คีโด เอ้ยมันเป็นดังอะไร
วายหายไปเลยเอ้ยมันยังเอาอีกยังไปอีกเอา
เอ้ยแม่งไป
ออกไป
เอ้ยตังเองตังเองไม่ได้เอาของมาแปะเลยเหรอ
ออกไปวู้
เอ้ยเอารีบขึ้นก่อนดีกว่าเดี๋ยวเด็กเรื่องไงเนี่ย
ใครมา แปะแค่นี้แหละ
โดนเด็กเล่นเนี่ย
แป๊บนึงแปะของจะเสร็จแล้ว
โอเค แต่โอ้ยลายสวยด้วย
เรียบร้อย
ที่แปะเนี่ยเอาไว้กัน อาร์ พี จี
เออเมื่อกี้โดนเอาจีเล่นคิดยิงตู้แทงเลย
อาลีโรดิง
โคตรกระจอก
เหมือนพวกกูเลยไงนี่กูเลย get out
ไอ้เหี้ยมึงดูมันทำอะไรกันโอ้โหมึงดูเรา เราสู้นานแม่งเราได้แต่หกพันเองเนี่ยฮะ
อืม
เอ้ยเอ้ย
อืม
โอ้ย
เอ้ยเต้
อะไรเนี่ย อืม
ไม่รู้กูเนี่ย ไอ้เหี้ยรถรถพวกนี้นี่หว่าพวกสุดกระจอกเนี่ย
เฮ้ยมี thermal อ่ะ
เอาดีไฟแล้วเรียบร้อย
โอ้ยนั่นมัน มัน M M สี่เก้า M สี่หก เยอรมัน
เจอแล้ว
โอ้ย นี่ขนาดนี้ยิงนะแบบ ดีฟนั่นแล้วก็ยิงนะอย่างเทพเลย
กูมี thermal อ่ะ
ไม่ควาย
เอ้ยนั่น cry
ดันเลย
Who the fuck are you?
ไอ้ cry
กูเห็น โอ้
อืม
ไหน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 
โอ้ย
นั่นไง เจอแล้ว
โอ้ย Hurry up Smasher.
Who the fuck are you?
เออเรากำลังยึดเอ้ยเอ้ยกูยิงคนละอย่างเนี่ย
กระแพงเปล่า
อุ้ยนี่นี่ขวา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 
โอ้ยอาจีอาจี
เดี๋ยวต่อไปโหลดฮีทต่อไปโหลดฮีท
ตาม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 ไปแล้วตามไปแล้วอืมอ๋ออยู่ในนั้นเหรอ
ต่อไปโหลดฮีทโหลดฮีทอี
กระโดด เห็นแล้วนะพุ่ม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 
แม็ก
โอ้ยโอ้โหย
จับเลย
เรียบร้อย หลุดแล้วหลุดแล้ว
หัวแตกหัวแตก
มอง
โอเคงั้น
หัวแตกไป
ง่ายกว่าไอ้หน้าไว้
ทำลาย
กลับโหลดลูก
ไลท์แท็กเอมโมดุลระเบิด
กูไอ้ลูกอันนี้เหมือนเดิมไหม ลูกเข็ม
อันนั้นของเราอะข้างหลังไม่ใช่ของเราข้างรถข้างรถฝั่งซ้ายไม่ใช่ของเรา
เฮ้ยอืมลุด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 
ตายเหี้ย
ร้อยไปเลย
เฮ้ยหยิบสะพายบลูทูธเลย
หยิบเลยแต่บอกว่า
หยิบโอไม่ถึงไม่เป็นไร
ไปแล้ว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 
เฮ้ยใครใคร ไม่มีคนมีมี
แก
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นทีทีห้าทีห้า
ไม่โดน ไม่โดนนัดนัดนัด
รอกัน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 
ไปนัดต่อไป
กำลังหลุดกำลังหลุดกำลังหลุด
ไอ้ จอดเลย
มุมยังสวยเลยมุมยังสวยเลย
เสยเลยเสยเลยว้า
มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเรา
ว ระเบิด
หาฟู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูรถรถถังเพื่อนเราดิแม่งแปะ
ฮ่าฮ่าปิดหน้าปิดตาให้มองไม่เห็นแล้ว
เออเป็นหน้าเป็นตา
ปิดตา
ถ้าปิดตาก็มองไม่เห็นแต่ว่ามันไม่มีศัตรู
ถ้ามองไม่เห็นศัตรูก็เท่ากับว่าไม่มีศัตรู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยรถทีห้าใครฟัง
ตรงตรงนั้นไม่มีคนยิงเพื่อนเราตรงนั้น
เฮ้ยรถรถศัตรูหงายท้องรถจรวดหงายท้องมุมกดไม่ได้
เฮ้ย
มาพุ่ม ไง
มีอินฟันที่อยู่หลังอยู่หลังเราอะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
อืมรู้เล
แจ็คก็
ย
ต้นไม้
เรียบร้อยหมดแล้ว
เอ พี ซี เอ พี ซี
รู้เลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใคร เฮ้ยใครอะเฮ้ยใครอะเอ้ยเหยียบเลย
เหยียบเลย
ไม่อาจจะขี่เราเนี่ย
มันมันมันไปอยู่หลังตึกแล้ว
เออหลังตึก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโผล่มา รอ
อันนั้นนั่นนั่น
เดี๋ยวมันก็โผล่มา ไปถอยถอยได้แล้วถอยได้แล้วเดี๋ยวโดนสอย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเพื่อนเราเพื่อนเราคนข้างหลัง
ข้างหลังเพื่อนเรา
ด้านด้านซ้ายเพื่อนเรา
โอเคต่อไปต่อไปบี กระสุนในตัวรถเหลือเท่าไหร่
สบีสบี
ยี่สิบเอ็ด
โอเคดีเหลือเฟือ ไป
โอ้โหนี่ขนาดรถเยอรมันอัปเกรด
มากูมีกูมีซาบอทใช้แล้วเสร็จกูแน่
เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเรา
เยอรมันอัปเกรด
กูมีซาบอทใช้แล้ว
เงียบมากเงียบมากสีเงียบมากเฮ้ยเชื่อเพื่อนนี่เอาตายคู่เลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพันจีเจียวตุ้ม
ทำไมมันเอ็มซีโอ้
โอ้ยจากไหน
หลับ
เดี๋ยวชิบหาย
ไม่รู้อ่ะ
หลับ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 
ข้างหน้าวะ
โอ้โห
หลับทั้งป้อมเลยหลับทั้งป้อมเลย
โอ้โห เย็ดมาก
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว เอาหนีเอาหนีนี่
นี่ก่อนนี่นี่หลบเลยกูหลบเลยไม่ยิงไม่โดนกูหรอก
มึงยิงมาจากตรงนั้นเลยหลบหลบหลังหลบหลังเนินดิน
ควาย นี่หลบหลังเนินดินเลย
เหมือนมึงขี่ไปหามันนะ
โอ้ไอ้เหี้ย
เหมือน เหมือนมึงขี่ไปหามันนะ
คือคำขาดวะ
เจอขับแตก
เดี๋ยวข่าวข่าวไม่ได้ข่าวข่าวเดี๋ยวมันเอ้าไม่ขยับเอ้าแล้วไม่ขยับเลย
โอ้
ไม่ขยับอ่ะเดี๋ยวกูนาซ้อนเลยมาอยู่ไหนวะ
จากตรงนั้นจากตรงนั้น mark ไว้แล้ว mark สีขาวน่ะ
โอเคกูกูเอ้ยกูแลกเปลี่ยนที่ไม่ได้ว่ะ
เป็นที่อะไรวะบั๊กอะไรอยู่วะเป็นที่ไม่ได้อีก
เออเดี๋ยวกูต้องออกเว้ยกูต้องออกแป๊บนึง
เปิดฝากูเปิดฝากูโอ้ยโล่งเลยป้อมโล่งเลย
โอ้
แม็กดับหมดแล้ว
ไอ้พวกนี้มันเยอะจังวะ
ช่างแม่งแล้วโอ้โหแล้ว อาร์ พี จี อีกโอ้โห
อ่ะ
อุ้ยแต้มหกพันละมามึงเสร็จกู
อืมอ่ะ
โอ้
กีฟอัพเลย
ยตาย
กัดลิ้นตัวเอง
เดี๋ยวพยายามอะไรสักอย่าง
ยังนั้นยังใจมึนอีกเออไปสัตว์
ตีมือนี่ เอ้า
สี่หมื่น
เอ้ยมึงไม่มีพวกก็ไปเล่นเกมอื่นไอ้เหี้ย
ทีมเราทีม ทีมเรามีไว้ทำไมวะทหารทหารมีไว้ทำไมวะ
<laughs> มีไว้
มีไว้
มีไว้ดูเฉย
เออไว้โกนหิมะอ่ะ
เออ
เยอะกูอีกมั้ง
ทหารมีไว้ทำไมวะ
ไอ้ดูมันขี่มาแล้วก็วนเข้าฐานเรื่องอะไรของพวกมึงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยกูล้มกูล้ม
กลัว
กูบักล้ม
กลัวฉันกลัว
ขี่มาโชว์ตัวแล้วก็แล้วแล้วก็โบ
เรียบร้อย
อ่ะมันขี่แล้วมันก็วนกลับเข้าฐานไปพูดพูดไปอะไร
ซิซิว
สนใจ
ผมต้องการคุณ
<laughs>
ซิว
เฮ้ยใครเอาเรา
อืมโดนด้วย กูศัตรูเต็มเลยกูเห็นศัตรูเต็มเลย กูเห็นศัตรูเต็มเลยจากตรงเนี้ย
เดี๋ยวจอดเลย จอดเลย
อีกคันหนึ่ง
เรียบร้อย
เออ เฮ้ยมีคนพิมพ์มอนโนมา
โอ้เฮียอะไรมึงทำเฮียอะไรกูเห็นมึงไม่ทำเฮียอะไรบ้างเลย
Get out ออม
โอเค
บอกให้มันออกจากฐานแล้วไปยึดจุดดิ
ไม่ไม่พูดไปไม่ฟังอยู่ดีพวกแม่ง
เฮ้ยรถแพนเค้กนี่โอ้ยไม่โดน
โก้สูงอีกโง่ไปอีกโก้สูงอีกเนี่ย เนี่ยมึงเคยเห็นเขาพูดว่านิยามคนโง่เนี่ยโง่จริงๆเลย อีโก้สูงอีกมึง
Move Move your ass
บี ยูที
เฮ้ยเห็นดิเจม
ที อ่ะ
บินมา
ลูกไหนวะเจอแล้ว
เอออยู่แถวเออป่า เรามักลองกดมาร์กหมดเลยเผื่อเจออะ
อีกนัดหนึ่ง โอ้ยแม่ง
ลูกนำไปถี
เจอแล้ว non piercing
ตกแล้วจ้า
เข้า right tag
เออกูหันด้านหน้าไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> พังยากจังวะ
มันโดนยิงแล้วเพื่อนเรา
ไม่เห็นตัวมันจริงๆอ่ะ
โดดแล้วจ้า ก็เรียบร้อย
อืมโดน
โหลดแล้วจ้า
โอเคเคลื่อนที่เลย
มึง
ตรงนี้
มึงมึงดูดิไอ้ฐานอะ
You too heavy
ผู้ชุมมากเลยอะ
โอ้ดูดูสกอร์ดูสกอร์พวกเราเดี๋ยวแม่งศูนย์
มีแต่
แปดพันเวสสี่หมื่นอะ
ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองอ่ะศูนย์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 
เออไม่ทีบิสนิว มาแล้วบุกแล้วจุด A จุด A
ถ้าถ้าเรายึดจุดเออะอุ้ย
เฮ้ย
โว้
อะไร
จุดติดมาแล้ววะมันมีอะไรอย่างยิงมาข้างบนแล้วเมื่อกี้
นี่นี่ตรงนั้นมันมันยิงเรามันยิงเรา
เอ้ยจะหยุดทำไมเรากูมีสเต็มไม่ต้องหยุดให้กูกูมีสเต็ม
โอเค
เออ
ลืมลืมโทษทีโทษทีมาไปแล้วแล้วแล้ว
ไม่ใช่วอทูด้วย
เวียดนาม
อืมตายแล้วตายกำลังเลย
อ้าวทำไมเครื่องยนต์แรงหดแรงหดหดหาย
เช็คสภาพรถก่อนไหม
ประเทศตาบอดนะดิ
เช็คสภาพ
มันยิงเข้าใต้ท้องและและทะลุเครื่องยนต์แน่เลย
เช็คสภาพไหม
เออ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หาที่อื่นก่อนหาหาที่ปลอดภัยอย่าเพิ่งไปยึด
เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
อ่า มันมีมีมีแถวนั้นอ่ะเราไปแอบได้
โอ้
อุ้ย
โอ้โห เอ ที จี เอ็ม มาอีกเออ
เครื่องยนต์จากไหนอ่ะเห็นป่ะ
ไม่เห็น
ด้านหลังเอ
นี่นี่นี่
ได้ยินเสียงแล้ว
ด้านหลัง
รถแพนเค้กรถแพนเค้ก
เก่งลงเก่งเออลงเก่งเออ
ยิงแลกกัน
ใครน็อกใครน็อก
โอเคจอดนะมันจอดนะ
ขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่ง ขออีกนัดหนึ่ง
แตก อ๋อ
โอ๊ย
โอเค
ดับไฟกระโดดกระโดด
รู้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 
เนี่ยดับไฟดับไฟ
ทุกคนกระโดดดับไฟ เอามึงดับไฟงั้นกูชุบหมี
ชุบเลยชุบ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 
โอเค เออพี่ออยซ่อมไหม
พี่พี่ดับไฟอยู่
โอเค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 ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
มี ปุ๊บมาแล้ว
สองสอง
ซ่อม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 ความเร็วสูงความเร็วสูง
โอเคกูตื่นแล้วกูตื่นแล้ว
เครื่องยนต์ระเบิด
โดดจากรถเลย
เครื่องยนต์ระเบิด
เครื่องยนต์ระเบิดแล้วก็เผาเผารถแตก
ระเบิด
อ้าวช่างแม่งเลยทำไม่ได้
ดิ ยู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 ซ่อมความเร็วสูงซ่อมความเร็วสูง
เอ้ยเสร็จละ
เรียบร้อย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 
โอเคปิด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  กลับกลับขึ้นรถกลับขึ้นรถ
อ้าว
เย็นก่อน
หมดน้ำมันรั่วเออ
ดูตาม
ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย
โอ้ยต้องมีต้องมีผู้โชคดีเดินไปหยิบน้ำมันตรงนู้นนะ
รู้เหรอ
น้ำมันรั่ว
เดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง
เออ
ไอ้ตังนั่ง loader แทนกู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอเคมีนั่ง loader
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเอาน้ำมันก่อน
แม่เดี๋ยวกูไปเอาเอง
อือฮึ งั้นตังนั่ง loader
ได้กำลัง ย้าย
ขาไปปลอดภัยแต่พอขากลับอะ
แม่งมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะไอ้เนี่ย
มาแน่มันมาแน่เฮียเนี่ยเราเราเราเข้าไปแล้วเอ้ยมันเห็นแล้วเออมีคนหยุดเจอไปดูว่า แล้วดูแล้วดูเพื่อนเราทำอะไรดูดิว่าขี่มาในสถานนะ
อยู่ไหนกันโอ้โห มันโอ้ย
เกิดโทสะ
โอ้ย
ต้องทำอะไรวะดูเช่นดิ
ไม่มึงดู
แบ็คแบ็คแบ็คการดิสนีย์
มึง
อาร์ จี maybe see with good option
เมมเมมึงดูในแมปดิเม
โอ้ หน้าฐานมึงยังไม่พ้นเนี่ย
โอ้โห
ไม่ยังออกมาไม่พ้นหน้าฐานไอ้พวก
ไอ้เหี้ย
<laughs>
มาริโอยังเล่นไม่ไหว
มาตัง
ไปไปไปเอาด้วย
เดี๋ยวรถศัตรูแล้ว แค่หน้าฐานมันยังตัวเองไม่รอด โอเคกูรอดักยิงรถศัตรู
ขึ้นไป What you doing so noob
กูรอดักยิงรถศัตรูด้วยความโหด
What you are doing
อุ้ย
ร้ายทารุณ
เอ้าไอ้เหี้ยโดนอะไรยิงเนี่ย
อย่าละ
โอ้ยเหี้ยโดนปืนใหญ่ลงหัว
ข้างหน้า
ไง
โชคดี
เออเรายังขยับได้ไหม
งั้น
ใครใคร
ไอ้เหี้ยมันจรวดไว้กลางกลางไม้อะกลาง
งั้น ใครก็ได้นั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
โอ้ย โอเคไป
อุ้ยปิดปิดปิดยัน
ตัวแตก
ถอนกำลังด้วยความโหดร้ายทารุณ
เออหัวแตก
ตัวเลยหมุนตัวเลย
ไปไปไหน
กลับฐานดิ
โอเคเดี๋ยวกูขับรถมาหา
อืมถอนกำลังด้วยความโหดร้ายทารุณ
เอ็กซ์ตร้าเมอร์
ไปเร็ว
กูด่าเซิร์ฟเลยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เล่นฮอเหมือนเล่นฮอแล้วมึงเล่นได้เป็นไหนอ่ะแบบไม่ไหวแล้วต้องเล่น
ทหารเรือทำไม
modern อย่างเดียวอ่ะ
ไม่มีสเต็มและปืนมึงยิงไม่ออกไอ้ไอ้พวกเหี้ยนี่ พวกเด็กน้อยเอ้ย นั่นไม่ใช่หมี
ไม่ใช่เหรอโอเคเห็นนึกว่าเออ
อ้าวโอ
โอ้ อยู่รอดไป้ถึง
มันมีมันมีมันมีไผ่วะ
อยู่รอดไปถึงฐานแล้วไม่มีไปแล้ว
โดนเลยโดนเลยโดนเลยใครรอดใครรอด ใครรอดมานั่งรถกูใครรอดมานั่งรถกู
มันยิง
ก็มาดิถ้ามึงเล่นกากดิกูกูขยี้มึงได้หมดอะไอ้เหี้ย
<laughs>
อีกนัดหนึ่ง
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชึบกำลังโหลดกำลังโหลดกำลังโหลด เรียบร้อย ตีต้นไม้
ช่างแม่งไปดีกว่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวกูไปเลยดีกว่าโอ้ถอยหลังเร็วมากคันนี้
โหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว
ไปที่อื่นอะ
You fucking bitch
Bro useless bro hard to aim เฮ้ย hard to aim เนี่ย
ตัวเอ็มเฮียอะไรฮะ
โอ้
aim ก็อยู่นิ่งๆดิ
กูเล่นโวทูกูยังยิงแม่นกว่ากว่าทวดกูอีก แล้วทวดกูตายแล้ว
<laughs> ยายกูยิงยิงปืนได้ดีกว่าพวกมึงอีกและยายกูตายแล้ว
โอ้ยแม่งเลยอุ้ย อุ้ย
กูเสียทีม
มึงมันมันโง่จริงๆ
กูรีบวิ่ง
อาทีนี้ใครวะมอง
ไปเลยไปเลย ขอดูสูง
ไม่มี thermal ใช่ไหมคันนี้
อุ้ยไม่มีไม่มีเออมีมีเออไปเราต้องไปเอไว้แล้วก็เราจะ
มีมี เทอ เทอร์มอลสาม
ช้อนหลังมันด้วยความโหดร้ายอ่ะ
ตรงแค่แค่ตรงนี้เราก็ช็อตมันได้เลยแม่งอยู่อยู่นี่กันหมดเลยอ่ะมันอยู่นี่อยู่นี่กันหมดเลย
ไป เออนี่นี่พี่หมีเข้าเข้าป่านี้เลยเข้าป่าเข้าป่านี้เลยแล้วก็ช้อนหลังมันเนี่ย
กูพูดจริงนะมันอยู่นี่กันหมดเลย
มันอยู่หน้าฐานเราหมดเลย มีพวกกระจอกเลยอ่ะ
ใช่เนี่ย มึงเห็นมึงเห็นทุ่งโล่งมันไหม พวกมันเต็มเลยกูใช้ thermal มองอ่ะเต็มเลยอ่ะ
อันโผล่หน้าไปโผล่หน้าไป
อุ้ย
โอ้แม่งยิงสวนมา
ตัวอะไรยิงเนี่ย
เฮ้ย
โอ้คือยนดับยนดับ โอเคเดี๋ยวกูออกออกไป
ต้องหาอยู่หัว
โอ้ยไฟ
มาออกติดไฟมัน
โอ้ยโอ้ย
กูมาเยอะอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโหลดแล้ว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 
โอ้ย
โอ้โอ้ยิงโอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไป โซเซอร์อยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นหรอวะนั่นหรอวะที่แม่งยืนอยู่เยอะๆตรงนู้นอ่ะเยอะเต็มไปหมดเลย
แคนไดรดาว
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้
นี่มาจากไหนวะ อ๋อนี่นี่นี่
คิลลิ่งศูนย์ห้าหนึ่ง นั่งนั่งแทนกูดิ
ลูบิดไอ้เหี้ยโดนลูบิดยิงเนี่ย
โอ้ที่นั่งไม่ได้เฮียมันเอาระบบเรียกไปแล้วไอ้สัตว์ต้องให้คนรู้ก่อนถึงจะนั่งได้ไอ้เหี้ย
เออมันระบบสลัดออกอ่ะไอ้
ง่ายที่สุดนะคือย้ายทีมไอ้เหี้ย
เออ
โคตรยุดเลย อัน
useless
อะไรของมึงวะ
นี้ก็ก็อีกหนึ่งนาทีไปตาสุดท้ายครับ
เอ้ยเบรนเขียนไงนะ
เบรน
อืม
B A
ไอไอวะมันลืมแล้วไอ้เหี้ย แล้วดุ้งทำอะไรมันเอารถมาหมุนในฐานโอ้
E
B
อ้าว
โอเขียนไม่ทันว่ะจะเขียนว่าไอ้เหี้ยไอ้พวกไอ้พวกไม่มีสมอง
ปวดหัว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 
Very good to very good to
เปลี่ยนมะเปลี่ยนมะ
ปวดหัวปวดหัว
เปลี่ยนมะ
โอ้ยปวดหัว
เปลี่ยนเซิร์ฟมะ
ตีเซิร์ฟไปเซิร์ฟ